ท่านทยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาล,ลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จตุสมมาสมพุทธเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบารีเรื่อนรกขุมนี่แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่งท่านให้นามว่าอเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่ละขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกเป็นกลุ่มเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งค <c oughs> ือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีรับเรียกว่ามีไม่พอสําหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคําว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนั้งหลที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใยว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เมื่อว่าทานรกยินดีต้อนรับท่านเสมอมีความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะแต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันออเกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสือก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลเขาจ,จัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น มาคุยกันขึ้นรกคุมใหญ่คือเวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกขุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในนรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักปะะหนึ่งเถอะเอ้มก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีท่าว่ายอย่างนั้นแต่ความจริงเพราะว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยันในนี่นี่ยาตบ,บาลมาไอ้หมอนี่เรียกชื่อลิ้นมังแข็ง แกขยันทํางานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแกจะเหน็ดเหนื่อยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันานาีะแย่เลยมืนก็ขคนอื่นเพราะว่านรกกุมนี้ชื่อว่าอเวจีมาหานรกเป็นนรกที่ปราธิจากอ่า ตัศจากอะไรเป็นนรกที่ปราศจากคลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์แท่านพนาถ้าไม่ก็ดีนะอตาผมมันไม่เคยดีอ่านหะนังสือไม่เคยออกเ <c oughs> <c oughs> นียกว่าคองท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตเรี่ความเป็นอยู่เราสัตว์ในเวจีมหานรกท่านว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานในรับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นรกคุมใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกคุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนนเอพระเนนไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะไปนรกคุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไว้แล้วท่านบอกว่าหน้ากลัวหน้าสยดสยองและเป็นที่ราวก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบพปทธวยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุท่าบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสไฟที่ร้อนระอุพระนรกคุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกยุนเนียงนิดทั้งกลางมันละกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามสำนวนของท่านนะมันคุกคลาขุกคลาขึ้นหน่อยแล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกเวจีนี้ก็มีระมาณมากกว่านรกคุมอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันไหมผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อยา่างสบายบอกแออัดยัดเยียดไี้ไหมความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกราจารย์สอดใส่คำคาบอกว่าแออัดยัดเหยียดไม่เมีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กันอย่างสบายและการสวยทุกขเวททุกขโทษทุกเวท,ท,ทนาในผุมนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายวิยาบทไม่จริงเพรันนี้ท่านพูดกับท่านถูกเอ๊ะผมจะมากไปละมั้ง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างจะไปบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจา้าท่านพูดสั่งทุกเสมอท่านบอกว่าหลายดียาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในดิยาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เอ๊ะ hey, ไม่จริงจริงหรือไม่จริงผ้นไปไม่ถ้วเคยนั่งเคยนอนทําบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้อี่หมายความว่าคนเคยเดินทําบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทําบาปกรรมเอาไว้อย่างไรก็ต้องสวยทุกขเวทนาในยาบทนั้นในมหานรกนี้ เดี๋ยวเพ่นจะคุยให้ฟังด้วยรักส้นาเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบายเป็นนันน้นว่านารกขุมใหญ่แปดขุมหมดกันแปดขุมเพียงเท่านี้แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมีหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอนว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอัจจรังผมก็มานั่งคิดว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนักทำไมท่านยิงใช้สัพท์อัจจรังคำว่าอัจรังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม,ไม่ลนินไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็นเลยบอกว่าอไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นแะความจริงไม่ใช่ไปอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไหว <c oughs> ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมเล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมและก็หลวงพี่ผู้พี่องค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิอทธิยาบทเอพูดง่ายดีกว่าพูดภาษาไทยอยู่กันคนละท่า ปิิยาบทเบ็นสาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตยอยู่ในท่ายืนแต่ท่านเบโกกาลิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทําท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขึมานั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้นแล้วสองมือรัดปลายเข่า ในท่านี้นะท่าของท่านบโกกาลิกะ <c oughs> และไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านเพราะว่าตามที่อยู่ท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันน่ะก็หมายความว่าคนในนรกกลุ่มนี้เนะ่ยมันมากเหลือเกินแต่การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงแกเชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลยแต่ว่าท่านใช้สัพท์ไ้สำนวนสัพท์เนี่ยท่านนานๆเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเะนั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกเพระมาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาบาลีควบคุมไม่ช้าก็พัง <c oughs> นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยังสอสแสดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนี่มันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กชานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงสีง่ผู้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กๆนี่ผมก็ไม่รู้ มนานรกตะมีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกันก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือ,เ,อเวจีมหานรกเร <c oughs> าะท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเทนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเทนเทวทัตท,ท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในเวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลําบากมากมีไฟเผาไม่หอบตรึงเมื่อถามได้ทีว่า,ท,าท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เพ็่งเขาวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นลุงพ่อปานเล่าให้ฟังเออเอาข้อที่ <c oughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่านม่ได้เห็นหลวงพ่อปานท่านเนล่าให้ฟังก็ต้องเชียรท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านลงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอเป็นอันดับแรกว่าต้องการดูเอาเวจีมหานรก ท่านลุงลองเออท่านถามว่าทําไมจึงอยากดูกุมนี่ก็เลยบอกท่านว่าจะยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตันญูไม่รู้คนคนอย่างเท็นเทวทัตแล้วก็จะต้องตกเอเวจีมหานรกท่านลุงบอกไว้ใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมาหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอ,อักตันยูไม่รู้คุณคนเท่านั้นถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตชีวิตก็ดีมีการลักการขโมยคดโกงยื้อแย่งก็ดีหรือว่าทำการมไม่สมชาจายก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดบดหมดเทคก็ดีหรือว่าทําจิตกเกลือกลั่วไปได้ความเสียสติคือก,การดื่มน้ำเมาก็ดีแต่หมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้หรือขฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระรหันทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงหอบโรหิต ทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสธนาธารณะประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำไปอาจินกรรมก็ลงนนรกขุมนี้ลักขโมยยื้อแย่งคดโกงไปอาจินกรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำกรรมเมตมิฉาจารย์เป็นปกติแปลจินตกรรมก็ลงเหมือนกันปากร้ายใจเสียก็ลงอเวจีแปลจินตกรรมแมไม่ใช่จินตกรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปลจินตกรรมแล้วเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอเวจีมหานรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราไม่ไรเป็นปกติขาดสติสมัยัญญะก็ลงอเวจีมหานรกฟังท่านลวงตีมบายให้ฟังใจหายวาบไอ้ใจหายกข้อื่นนะไม่เท่าไรมาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาดิมบาทแกจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยรักไม่เคยเคยขโมยใครว่านาดีบารท,ทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไปถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่แปรจินกรรมนี่แล้วการพูดโกโหกหมดเท็อีนี่ไม่ค่อยดีนะครถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนะ้นไมค่คยดีนะสิ ข้อไหนลนะ่ะกาเมสุมีชาจารกับโกหกเรื่องโกหกในแต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกแล้วสาวเขาไม่เชื่อ,อก็เลยหัดโกหกาสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี้แม่ม,มันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกแลโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แกแล้วก็ออกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษการเมีนี่มันจะลากลงอเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปแน่นรดนรกคุมลี่ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจ็ดกับคุมที่แปดเนี่ยผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงมาคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลง,ลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมมรกกเยันรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุม <c oughs> การเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสตนิฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่ผมคุยอวดท่านเสก็ยังได้ว่าพวกท่านนั้งหลายเรียกชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในผอลงมาบานจะท่านลุงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะสายกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูดแล้วก็ที่ท่านลุงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระโรมันโลกใหเชิดทรงตัดไว้มันเหมือนกันแม่นี่สบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้ชำนาญในการลงนรกไปการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติรดชนันเราเป็นผู้ชำนาญการเราก็เบ่งได้แต่เสียดายไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลงุงท่านก็บอกกับตรงนี้ยังไงชี้ปั๊บนรกกระเวจีอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นอนาภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เทว่าบางทีอนภาพของท่านทำให้เห็นลไกลท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณขอนนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณคอนนรกทั้งหมดไม่กว้างใหญ่ไพศาลมองมาดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กับอาเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในส,สักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <c oughs> นรกในเวจีมหานรกที่อาจจะกระท่านผู้ปแปลนะไม่ใช่แต่กระทาอาจารย์ ที่พออหนักสือมาอ่านเมืม่อกี้ท่านผู้แปลแยแล่ครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องเหมือนกับห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เอ็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กที่เหล็กที่เป็นแพงสี่ด้านและข้างบนข้างล่างเป็นหกด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟให้ไฟที่ร้อนจัดเราสังเกตดูเตาสูบเผาเรือเผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลวไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไปแนเวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้นจะดุมบางเฉวไมรยากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกระดูกแดงฉานสัตว์แต่และคนสัตว์นรกแต่และคนสูกหอ,อกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะอย่างพระเทวทัพมันพุ่งลงมาจากเป็นดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดจนไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอกปักอยู่้งล่างปลายหอกติดยูงบนแล้วปกักจะข้างหน้าไปหางหลังปกักจะข้างหลังไปหางหน้าปากักข้างซ้า,งายไปหาขวาขวาไปหาซ้ายท่านยืนกลางแขงกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล,ล้วนระไอ้หอกี่ไม่เกินกว่าสิบเล่มไปดูท่านโกากาลิกะมองดูถมามว,ว่าโกท่านโกกาลิกะคู่หูกับเทวทัตยอยู่ตรงไหน ท่านก็ชี้ไปไปอยู่ห้องใกล้ๆก,กันกระดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระบ,บุตรบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุระยะการขยับเขยืขย่อนไม่มีในรบคุมนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสบ,บายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมัาเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอโ้สบาย นี่เป็นอาการในเวจีมานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องอต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังตามรรมบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมาผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นแต่ก็รู้อยู่แล้ว <c oughs> ถ้าท่านย้อนกลับมาหาถามว่าบ,บาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านเบกโกการิกะก็ต้องขอบอกว่าพระเทวทัต บาทเยอทยานต้องการความยิ่งใหญ่ในรศาสนาในความทะเยอะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัตเทวทัตปราทจากความกตัญญูรู้คุณในองค์โสเนตะสัมมาสัพทธเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจาดีและท่านนองตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกขครืองลงงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของวัฒน,นางพิมพาซึ่งเป็นมเหสีของสมเด็จพระจินสีสมัยเป็นครวัตเมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติหอเหินในเดอากาศเมลมิกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครองสอง ไปขออนุญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่สรงอนุญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกีระชันดีซึ่งอาตสาวกทั้งสองพระหันก็ยังมีมากการที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอัจสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สิบตัว ต่อมาก็หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างนายขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังธนูพวกนั้นเป็นประสูสิทาคานาคาฐานกันไปบ้างต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถนาพระบาทพระพุทธเจ้าลอบโรหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าแต่พระอนทร์ก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้าช้างตูดจ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ต่อจากนั้นก็ทำกรรมใหญ่เพื่อสสงอภศทํรรมสงที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามากีกันเป็นสองพวก <c oughs> จกนกระทังไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ ท่านบอกกรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุด่ิ่าเทวทัตกับโกการิกาทำเพราะนัน้นว่าพวัเทวทำกรรมหนักมากจานกระทั่งธรณีไม่สามารถจะส่งไวายยา้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตาย <c oughs> สำหรับเพื่อกโกการิกานั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าให้กันฟังคร่าขวๆย,อยอ่อๆ จะได้จำง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังแนะ้วมันจำไม่ไหวจำต้นได้ก็ลืมปลายจำปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่ยันลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคำว่าดีคำว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถจะเปลืองตนนี้เข้าถึงความดีได้ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี้บุนคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าคนอื่นไม่คยย่ยจะมี ในวันหลังจะนำมาคุยให้ฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกขออองสมเด็จพระชินวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเรื่องกรรมฐา,านมองดูเวลาก็หมดสแล้ว,วก็ต้องขอหยุดก่อนเอ,อความสุขสวัสดิที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล,ล,ลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี